กตัญญูผ่านสวัสดิการ เป็นเรื่องราวของสะใภ้ไทย ที่ไม่ได้มองว่าการขอสัญชาติเป็นเพียงเรื่องของตัวเอง แต่เป็นเครื่องมือในการดูแล ครอบครัวเกาหลี ที่เธอรักให้ดียิ่งขึ้นครับ ของขวัญจากลูกสะใภ้ไทย พิมพ์สะใภ้ไทยที่หัวไวและกตัญญู และออมณี แม่สามีชาวเกาหลีที่สุขภาพไม่ค่อยดี พิมพ์ เสียงประคอง ออมณีคะ ค่อยๆเดินค่ะ วันนี้พิมพ์นัดหมอตรวจเช็คข้อเข่าไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ออมณี เสียงสั่งตามวัย โถพิมพ์ แม่เกรงใจจังเลย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ร้านของลูกชายแม่ก็กำไรน้อยลง แม่ไม่อยากเป็นภาระเพิ่มให้พวกเธอเลยจริงๆ วีซ่าต่างชาติของพิมพ์น่ะ ถ้าต้องยื่นกู้หรือขอสวัสดิการอะไรมาช่วยแม่ มันจะยุ่งยากไหมลูก พิมพ์ เสียงยิ้มแย้ม อมณีจำไม่ได้เหรอคะ เมื่อเดือนที่แล้ว พิมพ์เพิ่งไปสาบานตนรับสัญชาติเกาหลีมาไงคะ ตอนนี้พิมพ์มีบัตรประชาชนเกาหลีเหมือนอมณีแล้วนะ พิมพ์ไม่ใช่คนอื่นแล้วค่ะ พิมพ์เป็นลูกสาวอมณีเต็มตัวแล้ว อมณี เสียงตื่นเต้น จริงด้วยสิ แม่แก่แล้วหลงหลงลืมลืมไปหน่อย แล้วการเป็นคนเกาหลีมันช่วยเรื่องแม่ยังไงได้บ้างล่ะลูก พิมพ์ เยอะเลยค่ะอมณี เพราะพิมพ์ได้สัญชาติแล้ว พิมพ์เลยมีสิทธิ์ยื่นขอ เงินกู้เพื่อปรับปรุงบ้านสำหรับผู้สูงอายุของรัฐบาล ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาก พิมพ์ตั้งใจจะเอาเงินก้อนนี้มาทำห้องน้ำใหม่ให้อมณีค่ะ จะได้มีราวเกาะ มีพื้นกันลื่น อมณีจะได้ไม่ต้องเสี่ยงล้มอีกไงคะ อมณี เสียงน้ำตาคลอ พิมพ์ นี่เธอพยายามสอบสัญชาติที่ว่ายากๆนั่น เพื่อจะเอาสิทธิ์มาดูแลแม่หรอ พิมพ์ เสียงมุ่งมั่น ส่วนหนึ่งก็ใช่ค่ะอมณี พิมพ์เห็นอมณีเหนื่อยมานาน อีกอย่างพิมพ์ยังยื่นเรื่องขอเป็นผู้ดูแลครอบครัว หรือ Family Caregiver ได้ด้วยนะคะ รัฐจะสนับสนุนเงินบางส่วนให้พิมพ์ มาดูแลอมณีที่บ้าน แทนที่จะต้องจ้างคนนอกมา พิมพ์อยากดูแลอมณีด้วยมือพิมพ์เองค่ะ อมณี เสียงลูบมือพิมพ์ แม่เคยคิดนะ ว่าสะใภ้ต่างชาติจะเข้าใจคำว่ากตัญญูเหมือนคนบ้านเราไหม แต่วันนี้พิมพ์พิสูจน์ให้แม่เห็นแล้วว่า หัวใจมันไม่มีสัญชาติจริงๆ ขอบใจมากนะลูกที่ยอมเหนื่อยเรียนจนได้เป็นคนเกาหลีเพื่อครอบครัวเรา พิมพ์รักที่นี่ค่ะอมณี พิมพ์รักครอบครัวนี้ สัญชาติเกาหลีคือเครื่องมือที่ทำให้พิมพ์ดูแลคนที่พิมพ์รักได้มั่นคงขึ้น พิมพ์สัญญาว่าจะใช้อำนาจพลเมืองที่พิมพ์มี ปกป้องและดูแลอมณีกับสามีให้ดีที่สุดค่ะ สรุปใจความสำคัญเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สิทธิที่มากกว่าตัวเอง การได้สัญชาติเกาหลี เปิดประตูสู่สิทธิประโยชน์ด้านสินเชื่อ และสวัสดิการรัฐที่สามารถนำมาดูแลสมาชิกในครอบครัวได้ ความกตัญญูคือสะพานเชื่อมใจ การแสดงความมุ่งมั่นในการเป็นพลเมือง เพื่อดูแลพ่อแม่สามี ช่วยสร้างความยอมรับและความรักที่ลึกซึ้งจากครอบครัวคนเกาหลี การเข้าถึงสวัสดิการผู้สูงอายุ ในเกาหลีมีโครงการสนับสนุนผู้สูงอายุมากมาย ซึ่งหากผู้ดูแลคือลูกสะใภ้เกาหลี ถ้ามีสัญชาติเกาหลี การดำเนินเรื่องเอกสารและการขอสิทธิ์ต่างๆ จะทำได้สะดวกรวดเร็วขึ้น สัญชาติคือความมั่นคงของบ้าน การมีพลเมืองอยู่ในบ้านเพิ่มขึ้นอีกคน หมายถึงความแข็งแกร่งในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจ หรือปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ